มื้อนี้พี่น้อง ดกคักบ่กึกซึกอยู่ พี่น้องรู้จักบ่จ้านี่หมากอิหยังนี่หือ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังจ้านี่ หน่วยบ่ใหญ่ได้หน่วยส่ำนี้ล่ะค่ะสุกแล้วนี่กำลังสิซอน เวลาสุกแล้วก็สิเป็นสีม่วงค่ะ นี่เห็นบ่นี่ นี่หน่วยสุกนี่ แต่ว่าบ่ทันได้สุกสม่ำเสมอกันคัก หัวก็สิเริ่มสุกเนาะเบิ่งแหน่ป๊าดพวงนี้แหม จะว่างากองพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พี่พวงทางพี่แฮ่งคักค่ะใกล้คอกไก่ค่ะ เพี้ยเบิ่งแหน่ บ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังคะนี่ เคยเห็นบ่จ้านี่พี่น้องเคยเห็นบ่ เพี้ย พู้นน่ะกำคึกมึกอยู่ หลายคัก ดกคักพี่พี่น้อง พู้นน่ะ ป๊าดโธ่ อัศจรแล้วหันกะลั่นย่อจริงๆค่ะ พี่เบิ่งแหน่ โอ้ยสะอ่อนงักคัก แต่ละงาแต่ละงา